สวัสดีครับ วันนี้แอดได้ไปเจอคำถามคำถามหนึ่ง ที่ถูกถามไว้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับประเทศไทย โดยมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับความยากจนในประเทศไทย แต่ก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาตอบคำถามจำนวนมากไว้อย่างน่าสนใจ ประเทศไทยจนหรอทำไมต่างชาติพูดแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยนะครับโดยคำถามนี้ทางช่องได้เรียบเรียงและแปลมาจากเว็บไซต์คอล่านะครับ โดยคำถามถูกถามเอาไว้ว่าทำไมเพราะอะไรประเทศไทยถึงยากจน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับคำถามนี้เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติมากๆ แล้วก็ได้มีคนเข้ามาตอบคำถามเยอะมากๆ ซึ่งจากที่ดูแล้วคำตอบส่วนใหญ่ก็จะออกไปแนวทางเดียวกัน โดยความคิดเห็นแรกเป็นของนักธุรกิจชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับเขาได้อธิบายและตั้งคำถามถามเจ้าของกระทู้ว่าอะไรทำให้คุณคิดว่าประเทศไทยยากจนงั้นหรอ ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ทันสมัย และก้าวหน้าพร้อมด้วยความมั่งคั่งที่เหนือจินตนาการ ประเทศไทยมีรถยนต์นำเข้าระดับหรูที่มีราคาสูงกว่าในสหภาพยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาถึง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าที่ยุโรปถึง สี่ เท่านี่คือวิธีที่รัฐบาลได้ภาษีคืนจากคนรวย คุณจะไม่เชื่อว่ามีรถหรูเหล่านี้กี่คันที่ขับอยู่บนท้องถนน ในการประชุมแลมโบครั้งหนึ่งที่ฉันเห็นในเชียงใหม่ มันมีรถแลมโบเข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นถึง หนึ่งร้อย คัน และประเทศไทยก็มีมหาเศรษฐีอยู่ไม่น้อย แนะนำลองค้นหารายชื่อในนิตยสารฟอร์บได้เลย แถมคนไทยเชี่ยวชาญการใช้ธรรมชาติมากๆ คนไทยสามารถเลี้ยงครอบครัวในต่างจังหวัดได้ด้วยเงินต่ำกว่า สองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ดังนั้นเมื่อผู้คนมีรายได้เพียง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขายากจนค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ สูงสุดประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์ สำหรับพนักงานบางคนที่มีวุฒิการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย และคนงานส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงหอพักราคาถูกได้ อีกทั้งอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพ และศูนย์กลางสมัยใหม่อื่นๆอย่างในเชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยา และหัวหิน ก็มีราคาย่อมเยาสำหรับชนชั้นกลางและชนชั้นแรงงาน แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะมีราคาแพงสำหรับชาวต่างชาติ และอีกประการคือประเทศไทยยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการรู้หนังสือสูงที่สุดในโลกอีกด้วย ความเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าเมื่อเทียบประเทศไทยกับเพื่อนบ้านส่วนใหญ่แล้ว จริงๆแล้วประเทศไทยค่อนข้างร่ำรวยนะ พวกเขาเป็นชนชั้นกลางที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในขณะที่ความยากจนยังคงมีอยู่ แต่ระดับความเจริญรุ่งเรืองโดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เป็นของชาวอเมริกัน เขาได้อธิบายความยากจนของไทยไว้ว่า ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย มันมีการคอร์รัปชันครั้งใหญ่ และระบบกฎหมายที่หลบๆซ่อนๆ การศึกษาที่ย่ำแย่ และระบอบเผด็จการที่ชอบรัฐประหารมากกว่าการเป็นประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวขัดขวางความก้าวหน้า และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจการเปลี่ยนแปลงนี้สักเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันผิดหวังเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ปฏิรูป และแก้ไขสิ่งใดๆ เพื่อเดินหน้าต่อไปได้ คนไทยชอบพูดว่าทีละขั้นตอน ราวกับว่านี่เป็นวิธีที่ฉลาดในการวัดความก้าวหน้า ประเทศไทยสามารถดำเนินการร่วมกับผู้ก่อกวนในภาคธุรกิจ และภาครัฐอีก สองสาม ราย เพื่อเขย่าวงการและเดินหน้าต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยอยู่ห่างไกลจากความยากจนนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณได้รับข้อมูลมาจากไหน แต่ความจริงคือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ยากจน แน่นอนว่ามีคนยากจน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ประเทศยากจน พี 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 ประจำปีมีมูลค่าเกือบ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ในประเทศไทยที่นั่นมีการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า หรือ หก ของโลกด้วยซ้ำพร้อมกับเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับที่สองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีคนรวยจำนวนมากอยู่ในประเทศไทย ในหลายกรณีพวกเขายังรวยกว่าคนรวยในยุโรปจำนวนมากอีกด้วย คนไทยมีรถยนต์นำเข้าหรูหรามากมาย แถมชนชั้นแรงงานส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้อดอยาก และพวกเขามีวัดที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์อยู่หลายแห่ง พวกเขามีอัตราภาษีต่ำซึ่งเป็นเรื่องปกติของประเทศร่ำรวย เช่น ยู เอ อี เป็นต้นมาตรฐานและค่าครองชีพสูงกว่าประเทศอื่นๆในเกือบทุกชนชั้น คุณสามารถเช่าห้องหรูหราในประเทศไทยได้ในราคาที่ถูกกว่าในสหรัฐอเมริกาหรือสหราชอาณาจักร ประเทศไทยไม่ได้ยากจนมันตรงกันข้ามในความเป็นจริง ไอ้คนที่บอกว่าประเทศไทยไม่เคยทำอะไรเลย นั้นมันปัญญาอ่อน ประเทศไทยเคยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลก และประเทศไทยยังเป็นผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่ที่สุดในโลก เช่นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ยางพารา กุ้งแช่แข็ง ทูน่ากระป๋อง และสับปะรดกระป๋อง ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตทังสเตนรายใหญ่อันดับที่สองของโลก และเป็นผู้ผลิตดีบุกรายใหญ่อันดับที่สามของโลก นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยได้แก่ สิ่งทอ เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ยาสูบปูนซีเมนต์ เครื่องประดับ เครื่องใช้ คอมพิวเตอร์ ชิ้นส่วนรถยนต์ และอุปกรณ์การเกษตร และอื่นๆอีกมากมาย ต่อมานะครับ เป็นความคิดเห็นของครูสอนภาษาชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ เขาได้บอกว่า ฉันคิดว่าคุณถามคำถามในทางที่ผิดนะ จากที่ฉันอยู่ที่ประเทศไทยไม่ได้ยากจน ประชาชนบางส่วนในประเทศไทยที่มีฐานะยากจน ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรที่อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ หรือภาคอีสาน แต่บางครอบครัวพวกเขาร่ำรวยถึงรวยมาก พวกเขามีเงินมากกว่าคนรวยในยุโรป ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยไม่มีภาษีการรับมรดกและเนื่องจากอัตราภาษีในประเทศไทยต่ำกว่าอัตราภาษีในยุโรปมาก รัฐบาลไทยก็ไม่ได้ยากจนเช่นกัน รัฐบาลไทยใช้จ่ายเงินจำนวนมากทุกปี แต่ประเทศไทยไม่มีรัฐสวัสดิการ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่เสียภาษีรายได้ ฐานภาษีมีจำกัด ความแตกต่างระหว่างคนไทย ห้าเปอร์เซ็นต์ บนกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่างของคนไทยมีมาก จากการสำรวจเมื่อเร็วๆนี้ ประชากรไทยร้อยละหนึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของความมั่งคั่งทั้งหมดในประเทศไทย แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนมากที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาได้อธิบายไว้ค่อนข้างยาว ใจความมีอยู่ว่าประเทศไทยไม่ได้ยากจน แต่เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วมากที่สุดในภูมิภาคของตัวเอง และแม้ว่าประเทศไทยจะมีมาตรฐานการครองชีพต่ำกว่ามาเลเซียเล็กน้อย แต่ก็ค่อนข้างพัฒนามากกว่าเพื่อนบ้านอื่นๆ ไม่ใช่ประเทศที่คุณจะเห็นความยากจนและเต็มไปด้วยขอทานทั่วเมือง โดยรวมแล้วคนไทยมีความสุขมากพอสมควร ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีชีวิตหรูหรา แต่พวกเขาก็สามารถซื้อของที่จำเป็นได้ ด้วย จี ดี พี ที่สูงกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อหัว จึงเป็นเรื่องปกติที่นักเศรษฐศาสตร์จะเรียกประเทศไทยว่ากับดักรายได้ปานกลาง ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ก้าวขึ้นมาสู่ระดับพัฒนา และอุตสาหกรรมที่สมเหตุสมผล แต่เริ่มซบเซาเมื่อไปถึงระดับนั้น และไม่สามารถพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจฐานบริการเต็มรูปแบบ และยังคงติดอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ในทางกลับกันเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างของประเทศที่สามารถเอาชนะกับดักนี้ได้ และเข้าสู่เขตเศรษฐกิจสมัยใหม่ที่พัฒนาเต็มที่ได้ มันมีหลายสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยไม่ผ่านจุดนี้ก็คือ หนึ่ง การคอร์รัปชัน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุดระดับประเทศที่กำลังพัฒนา นักการเมือง ผู้พิพากษา ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ นายพลกองทัพ ทุกคนต้องการส่วนแบ่งของพวกเขา และพร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากอำนาจของสถาบันเพื่อเงินสดและความช่วยเหลือ นักธุรกิจบางคนอ้างว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาสำหรับธุรกิจ เนื่องจากมันช่วยให้พวกเขาตัดเทปสีแดงจำนวนมากออกไปได้ แต่สิ่งที่ธุรกิจต้องการมากที่สุดคือสภาพแวดล้อมที่ยุติธรรมและมั่นคง ถ้ากฎเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและทุกคนโกงทุกคนก็จะแพ้ สอง เสถียรภาพทางการเมือง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองมากที่สุดในโลก เราไม่ได้เห็นอะไรที่เหมือนกับสงครามกลางเมืองอย่างแท้จริง ตั้งแต่กองโจรคอมมิวนิสต์ในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ แต่ความไม่สงบของประชาชนเกิดขึ้น และดำเนินไปอย่างเป็นวัฏจักร และประเทศนี้มีการรัฐประหารที่ประสบความสำเร็จมาแล้วถึง สิบเก้า ครั้ง นับตั้งแต่มีระบอบรัฐธรรมนูญในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเพียงคนเดียว ในประวัติศาสตร์ของประเทศสามารถดำรงตำแหน่งครบวาระ สี่ ปี จากนั้นกองทัพพวกเขาก็จะก้าวเข้ามา เนื่องจากเกรงว่านายกรัฐมนตรีจะมีอำนาจมากเกินไป เป็นที่ทราบกันดีว่าระบอบทหารกำหนดข้อจำกัดที่เข้มงวดต่อธุรกิจและเงินทุนต่างชาติ ซึ่งไม่สนับสนุนการลงทุนระยะยาว สาม การศึกษา ระบบการศึกษาของไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่แย่ที่สุดในเอเชียมาโดยตลอด ครูถูกลดแรงจูงใจและทำงานตามแนวทางที่มักจะขัดแย้งกัน และภายใต้รัฐบาลชุดปัจจุบันถูกมองว่าเป็นเครื่องมือปลูกฝังความรักชาติมากกว่าการคิดเชิงบวก สี่ ตลาดในประเทศ ประเทศไทยขาดชนชั้นกลางในความหมายแบบตะวันตก สิ่งที่คุณมีคือชนชั้นแรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่ทำรายได้ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน และไม่ค่อยมีมากไปกว่านั้น คนชั้นกลางระดับล่างในเมือง ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัย และเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ทำรายได้ระหว่าง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือน พวกเขามีรายได้เพียงพอที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กในเมือง หรือบ้านขนาดเล็กที่ติดจำนองในเขตชานเมืองได้ แต่อัตราจำนองสูงมากและการผิดนัดชำระหนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ในประเทศไทยมีไฮโซที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ หรือข้าราชการผู้มีอิทธิพลด้วยการลงทุนจากเส้นสาย พวกเขาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ส่วนใหญ่จากการเติบโตทางเศรษฐกิจในทศวรรษที่ผ่านมา นี่คือเหตุผลที่คุณเห็นรถหรูหรามากมายในกรุงเทพ แม้ว่ารถเหล่านั้นจะถูกเก็บภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถต่อรองได้หากมีสายสัมพันธ์ที่เหมาะสม และถึงแม้ว่าในกรุงเทพมหานครจะมีห้างสรรพสินค้า และคอนโดสุดหรูมากมายหลายแห่ง เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของไฮโซเหล่านั้น แต่มันก็ไม่ใหญ่เพียงพอที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวม แทนที่จะเป็นชนชั้นต่ำกว่าและชนชั้นกลางที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโต ห้า ขาดการแข่งขัน ประเทศไทยยังคงเป็นระบบเศรษฐกิจที่ค่อนข้างกีดกัน โดยมีภาษีนำเข้าสูงสำหรับสินค้าจำนวนมาก และข้อจำกัดในการลงทุนจากต่างประเทศ เห็นได้ชัดเลยว่าภาษีนำเข้าทำหน้าที่หล่อเลี้ยง และพัฒนากลุ่มธุรกิจบางกลุ่ม เช่น อุตสาหกรรมรถยนต์ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาษีเหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างสบายๆ ส่งผลให้แม้แต่รถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทย ก็ยังคงมีราคาแพงกว่าประเทศอื่น ธุรกิจขนาดใหญ่มักใช้ความสัมพันธ์ทางการเมือง หรือการบริหารเพื่อให้ตนเองได้เปรียบหรือกีดกันการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น และจากทั้งหมดที่กล่าวมา ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่ยากจน แต่เป็นประเทศที่ติดอยู่กลางทางสู่ความมั่งคั่ง ความคิดเห็นต่อไปเขาได้บอกว่าการทุจริตเป็นสาเหตุหลัก อำนาจและเงินสำหรับผู้นำที่ฉ้อฉล และระบบราชการมาก่อนเป้าหมายที่เอื้ออาทรเช่น การศึกษา ความก้าวหน้า และความเท่าเทียม การรัฐประหารที่ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี ทำให้การคอร์รัปชันฝังแน่น ผู้ก่อการรัฐประหารครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาต้องการมีหน้าที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายมากกว่าที่จะคงอยู่ในฐานะรัฐบาลทหาร ดังนั้นพวกเขาจึงจัดการเลือกตั้งแบบกึ่งโกง เช่น ห้ามพรรคฝ่ายค้าน พวกเขาร่วมมือกับนายหน้าซื้อขายไฟฟ้าและเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลผสม ดังนั้นพรรคที่กระหายอำนาจมากที่สุด จากพรรคฝ่ายค้านบางพรรคจึงข้ามเส้นไปเข้าร่วมพรรคพันธมิตรทางทหาร กลายเป็นรัฐบาลที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประชาชน และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ มีทั้งถูกบ้างผิดบ้าง แล้วแต่ความรู้ที่ได้รับมาจากแหล่งไหน และคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับความคิดของชาวต่างชาติ ข้างต้นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ